สวัสดีค่ะ พบกับสวนแลนาเฮาในยามเช้าๆของวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองห้าหกหก นะคะ วันนี้สวนแลนาเฮาเราจะพามาดูข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่สวนของเราปลูกในปีนี้นะคะ เพิ่งปลูกเป็นปีแรกค่ะ นี่ก็จะเป็นข้าวสายพันธุ์ปิ่นแก้วนะคะ ได้พันธุ์มาจากพี่ๆในเครือข่ายนะคะ ที่ให้มา เพิ่งจะทดลองปลูกเป็นปีแรกเหมือนกันค่ะ ยังไม่เคยปลูกเหมือนกัน ไม่รู้ว่าเป็นยังไง แล้วก็ยังไม่เคยชิมด้วยนะคะ ว่ารสชาติข้าวเขามีลักษณะยังไง เดี๋ยวปีนี้ละค่ะจะได้ชิม แปลงนี้ที่เราที่เราหว่านก็คือเราจะหว่านไว้เป็นต้นกล้านะคะ ไว้ไว้ดำเอาค่ะ เราจะใช้วิธีการดำมือค่ะ เนี่ยค่ะ แปลงนี้แหละค่ะที่เราจะดำ ซึ่งเราก็ได้เตรียมแปลงไว้ ช่วงนี้ฝนตกหนักมากเลยค่ะ ตกติดติดกันหลายๆวัน ต้นกล้าที่เราหว่านก็คือเราหว่านลงได้ สิบวันแล้วนะคะ แต่ว่าต้องสูบน้ำออกทั้งสอง สองครั้งแล้ว เพราะว่าฝนตกหนักแล้วน้ำท่วมค่ะ น้ำท่วมกลัวเขาจะแบบเน่านะคะ ถ้าน้ำขังนานๆ ก็เลยต้องสูบออก เมื่อเช้าเมื่อคืนนี้ก็คือฝนตกเหมือนกันนะคะ แล้วน้ำท่วมนี่คือท่วมมองไม่เห็นดินเลยนะคะ ท่วมหมดเลย ท่วมมิดเลย จนต้องมาสูบน้ำออกเมื่อเช้า เนี่ยค่ะ วันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้ว ดูเหมือนจะไม่รอด หวังว่าคงไม่ตกนะคะ เพราะว่าก็ขี้เกียจสูบแล้วอะค่ะ <laughs> สูบบ่อยแล้ว เนี่ยค่ะ ช่วงมุมๆก็จะน้ำก็จะขังเยอะหน่อย ข้าวพันธุ์นี้ที่สวนเราเพิ่งจะลงเป็นปีแรกนะคะ เราก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าเขามีรสชาติแบบไหน เพราะเราก็ยังไม่เคยชิม เดี๋ยวปีนี้ได้ชิมแน่นอน นี่ค่ะ ถ้าเผื่อพี่ๆท่านไหนเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับการปลูกข้าวสายพันธุ์ปิ่นแก้วนะคะ สามารถแนะนำหรือว่าเม้นในในวิดีโอของเราได้เลยนะคะ เราจะยินดีมากที่ท่านให้คำแนะนำค่ะ เพราะเราเป็นมือใหม่จริงๆค่ะ ปกติที่สวนเราก็คือเราจะลงข้าวหอมมะลิร้อยห้าเป็นหลักเลยนะคะ แต่ปีนี้ก็เลยลองดูพันธุ์ปิ่นแก้วดูค่ะ ได้ยินชื่อมานานแล้ว เป็นข้าวสายพันธุ์โบราณด้วย ปีนี้ล่ะค่ะ เราก็จะได้รู้กันว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเรารอให้ต้นกล้าสูงประมาณสักศอกหนึ่งนะคะ ประมาณ สามสิบ เซนถึง สี่สิบ เซนนะคะ เราก็จะทำการดำค่ะ ปักดำ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตพัฒนาการของข้าวปิ่นแก้วเรื่อยๆนะคะ ว่าเขาเป็นยังไง มีพัฒนาการแบบไหน ระยะเวลาตั้งแต่ตอนนี้จนถึงเริ่มตั้งท้อง เริ่มออกรวง แล้วก็เมล็ดแก่เต็มที่พร้อมที่จะเก็บเกี่ยว ใช้เวลากี่เดือนกี่วัน เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันให้ดูอีกทีนะคะ วันนี้สวนแลนาเฮาก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาชมวิดีโอของเรานะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube สวนแลนาเฮาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ